เรียกว่ากันนะคะ โดยรองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ค่ะ ก็ได้ลงติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และก็ราคาสินค้าในพื้นที่จังหวัดสงขลากำชับให้ทุกหน่วยงานค่ะเร่งระบายน้ำและก็สั่งพาณิชย์ตรวจแคมห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าในช่วงน้ำท่วมค่ะ และว่านี้นะคะนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและก็การช่วยเหลือเยียวยาประชาชนหลังฝนตกหนักต่อเนื่องและวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม 65 ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่รวมถึงติดตามปริมาณและก็ราคาสินค้าในสภาวะวิกฤตท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับของประชาชนในพื้นที่ซึ่งก็ได้มีการพบปะประชาชนก่อนที่จะเข้าห้องประชุมที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อรับฟังการบรรยายงานสถานการณ์น้ำนะคะ จากการรายงานสถานการณ์น้ำภาพรวมของจังหวัดสงขลาในวันนี้ค่ะมวลน้ำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากน้ำหล่นในคลองสายหลักแต่ว่าเกิดจากฝนปริมาณมากในรอบหลายปีสูงสุดที่อำเภอเมืองค่ะปริมาณน้ำมากถึง200มิลลิเมตรทำให้ระบายน้ำลงสู่คลองสายหลักไม่ทันส่วนในพื้นที่เศรษฐกิจค่ะโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่การระบายน้ำเป็นไปอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียง4 ชั่วโมงในการระบายน้ำก็ลบสู่สภาวะปกติเนื่องจากว่าคลองภูมินาถดำริหรือว่าคลองรอหนึ่งเนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพสูงในการระบายน้ำแล้วก็สามารถรับน้ำได้อีกมากยืนยันว่าในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะน้ำจะไม่ท่วมค้างนานไม่กระทบการท่องเที่ยวขณะนี้เนี่ยพื้นที่ที่ได้ปักธงเหลืองก็ได้เปลี่ยนเป็นธงเขียวแล้วทั้งหมดค่ะโดยภาพรวมในจังหวัดสงขลาหลายพื้นที่ลบสู่สภาวะปกติมีเพียงพื้นที่รอบนอกที่มีน้ำท่วมขังอยู่คาดว่าจะสามารถระบายน้ำได้หมดไม่เกิน1 สัปดาห์ค่ะ
ด้านหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลาอบจ.สงขลาอำเภอหาดใหญ่เทศบาลนครหาดใหญ่กรมชลประทานปภ.สงขลาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาเกษตรกรเกษตรจังหวัดสงขลาพาณิชย์จังหวัดสงขลาและหน่วยงานอื่นๆได้รายงานการเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมีการส่งเครื่องสูบน้ำไปช่วยระบายน้ำส่งเรือพลาสติกไปยังพื้นที่ลุ่มเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถใช้ในการออกจากบ้านไปสู่ถนนได้นะครับมีการส่งรถคุ้นและเรือทองแบนไปยังท้องถิ่นต่างๆเพื่อใช้สำหรับการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมถึงการเตรียมความพร้อมการให้ความช่วยเหลือด้านเสบียงอาหารด้วย สำหรับการออกตรวจปริมาณสินค้าและราคาอาหารในสภาวะวิกฤตสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาจะ ทำหน้าที่ออกตรวจสอบสินค้าในตลาดและก็ร้านค้าด้วยนะครับควบคุมไม่ให้ผู้ประกอบการและร้านค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้ารวมถึงตรวจสอบปริมาณสินค้าอาหารให้มีความเพียงพอต่อความต้องการซึ่งจากการตรวจสอบราคาสินค้าก็ถือว่ายังคงที่และก็มีปริมาณที่เพียงพอด้วยนะครับ
ทางนี้นะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานค่ะเฝ้าระวังและก็เตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเร็วที่สุดโดยเฉพาะชลประทานที่เป็นหน่วยงานหลักให้เร่งระบายน้ำท่วมขังในทุกพื้นที่ให้เร็วและก็คาดว่าจะไม่เกิน1 สัปดาห์ก็จะสามารถระบายน้ำออกได้หมดนะคะ พร้อมกับได้สั่งการให้ตรวจสอบความเสียหายของพื้นที่การเกษตรและก็ปศุสัตว์ของพี่น้องประชาชนด้วย และก็ด้านอื่นๆด้วย ให้เพื่อรวบรวมข้อมูลนำไปสู่การเยียวยาโดยคณะรัฐมนตรีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ท่านรองนายกได้ลงพื้นที่
ให้
ฟังเสียงแหละ
ทางชลประทานซึ่งต้องถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะต้องเร่งระบายน้ำ ที่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่ทั้ง 4 จังหวัดออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งก็ได้รับแจ้งว่าสำหรับในพื้นที่ท่วมขังในบริเวณ จังหวัดสงขลานั้นคงสามารถที่จะระบายไปได้เร็วนะครับ ในช่วง ไม่เกิน 1 สัปดาห์โดยประมาณนะครับนอกจากนั้นในจังหวัดชายแดนใต้ทุกฝ่ายก็จะเร่ง แล้วก็ชลประทานก็รับทราบแล้ววันนี้รองอธิบดีกรมชลมาประชุมด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเร่งระบายน้ำออกไปให้เร็วที่สุด ให้สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนให้สั้นที่สุดนะครับ สำหรับในส่วนของ ทางด้านเกษตรผมก็ได้สั่งการขอให้เร่งสำรวจความเสียหายกับพืชผลการเกษตรนะครับ กับปศุสัตว์แล้วก็ด้านอื่นๆ แล้วก็เร่งรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อที่จะนำไปสู่การเยียวยาโดย คณะรัฐมนตรี และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้คงความเดือดร้อนกับพี่น้องเกษตรกรยาวนานนะครับก็ทำระยะเวลาให้สั้นที่สุด